สวัสดีเจ้าหญิงหนึ่งในตองอูเจ้า สวัสดีแหมวันหนึ่งกับบรรยากาศน้ำแห้งเนาะเจ้าเนาะ วันนี้แห้งลงกว่าเดิมเจ้า อ่าหญิงหนึ่ง มาลองยกดูละ ช่วงเจ้านี่บ่พอมีป่าเจ้านี่ บ่ค่อยมีป่าเนาะ ป่าเข้าไปเยอะเจ้า แต่ตอนนี้น้ำเริ่มลงเยอะละ นี่หญิงหนึ่งจะให้ดู จากยืนเพ่เจ้านี่ตอนนี้น้ำแห้งลงมาหลุ่มไปแล้วเนาะ จากเมื่อวานเจ้าเมื่อวานยังหนึ่งยืนบนปุ่น <laughs> ติตะกร้าอยู่หันเจ้าติซ่าอยู่หันเนาะ ปุ่นเจ้าสุนโคอยู่ปุ่นเนาะ ก้อยเทิบเทิบเทิบลงมาเจ้านี่ วันนี้น้ำแห้ง วันนี้ลงเยอะละคาดว่าน่าจะพอมีป่าเนาะแต่กี้นี่มีป่าเข้าเป็นฝูงให้อยู่เจ้าหญิงหนึ่งก็เลยอยากเก็บบรรยากาศให้ดูแหมสักคลิปเนาะเจ้าเนาะ เจ้าบอกอู้เยอะมารุ่นด้วยกันเลยเจ้า เช็คมุมกล้องอะไร หนึ่งตัวสองตัว เออมาตอนนี้มีเริ่มมีป่าเจ้านี่ ขำปุ่นตัวเจ้านี่เดี๋ยวกันเนื้อดีหนึ่งสอดที่มัดกล้องกันเจ้า ตอนนี้มัดกับอันโอ้เว้ยกล้องจ้องเนาะ มัดกับจ้อง ก็เลยบ่ค่อยหัน มาหันภาพตัวใด เพราะมันจะโดนกล้องน่ะดินน่ะ แป๊บนะคะแป๊บนะคะ เออ มันจะดีนะคะ โอเคเริ่ม มารุ่นด้วยกันเลยเจ้าเนาะ ได้ก่อนป่าสลากเอา แต่หนึ่งยกมาแต่เจ้าแล้วมันเริ่มมีเป็นฝูงมามาตอนนี้เนาะหนึ่งก็เลยอยากเก็บบรรยากาศให้ดูเจ้า ปลาสลากเจ้า โอ้แม่หกตกนะคะ <laughs> ปลากระดี ออกไปอย่างละกันได้อยู่ ออกไปเนี่ยเจ้าบ่เข้าสักกำ โอ้ย ปลาออกหน้าจำนี่แต่ ข้างๆจำนี่เนาะ ปลาออก อ้าว โอ้ได้อยู่ ปลาสลากไอ้เหมาะ ปลาสลากออกโคมาเจ้านี่ จำ มาตรงข้างนะเหลือก็อ๋อเหลืออยู่เหลืออยู่ โดดออกข้างพระเจ้านี่เหลือตัวเดียว หรือว่าตัวนี้มันมาสะดุ้งจำ เมื่อกี้มันเข้ากำสี่ตัวอย่างนึงเลยทำคลิปเลยเนาะ แต่เจ้ามานี่เข้ากำตัวกำตัวเจ้า ปลาสลากไอ้เหมาะ โอ้ยปลาสลากนักเจ้านี่ แต่เจ้ามีมาเลยเนาะ ปลากระดีเจ้า โอ้ยมุมกล้องกับใครงาม เช็คมุมกล้องแล้วบ่งามเจ้านี่ ไม่มันเตี้ยกว่า มันเตี้ยเอ่อวงวงกล้องมันแคบเพราะไม่มันเตี้ยกว่าอันจำเจ้า ไม่มันบ่สูงพอเนาะ โอ้ยหนึ่งตัวติดข้างนอก เดี๋ยวเด้อ โอ้ยเห็นรัศมีมันมาจะได้หรือเปล่า โอ้โอ้ยว่าแล้ว ตัว ได้กำตัวสองตัว แต่กี้เขาเป็นฝูงเนาะ เดี๋ยวดู หมุนยังไงเนี่ย ปลาเนื้อนวล หอยนี่มีเยอะขนาดเนาะ ยังเก็บตัวใหญ่ๆไปอัน ไปก้อยเจ้านี่ เก็บตัวเลยบอกมันเข้าจำมันเจ้า โอ้ยปลาน้อยนักขนาดเลยอย่างหนึ่ง จำอย่างหนึ่งห่าง นึกว่าผมมีป่า มาตัวน้อยไปเหี่ย อืมมีอยู่มีอยู่ อีกาได้กูกำอีกา แต่ตัวมันน้อยลงเจ้า นี่เนาะ โอ้ยสองตัว สลากปลาสลากเริ่มออกโคมาเจ้านี่ ปลาสร้อยมนกับปลาสลาก เจ้าตอนนี้เกือบห้าโมงแล้วเนาะ ห้าโมงเย็นแล้วเจ้า เอออยากจะบอกว่าหญิงหนึ่งหยุดถ่ายทำไปแล้วเนาะ เนื่องจากบ่ค่อยเอ่อถ่ายทำบ่ค่อยดีเจ้าวันนี้ มุมกล้องบ่ค่อยได้เนาะ แล้วก็ อุ้ยหญิงหนึ่ง เนี่ยปลาบูใหญ่ปุ๊ดเจ้านี่มันอันอย่างก็มันเข้าจำมาแล้วมันตัวใหญ่ขนาดเจ้ามันปุ๊ดจำหญิงหนึ่งไปเหี้ย เสียดายขนาด เดี๋ยวนี้จะปลามาเก็บบรรยากาศช่วงแรงกำเนาะเจ้าเนาะ สังเกตเริ่มมีป่าออกเยอะขึ้นเจ้าแล้วก็ป่าเข้ายอบ่อยกว่าแต่เจ้าเนาะ โอเคเจ้า โอ้ยหนึ่งตัวออกไปแล้วม่วนเขาต้องปืนด้วยนี่ แกะปลาบูใหญ่ขนาดเนี้ยเจ้ามันพุดจำนิดนึงไปเนี่ย โอ้ยคืบประมาณคืบเลยค่ะเกือบคืบเจ้า โอ้ยตัวใหญ่มากๆ ใหญ่กว่าทุกครั้งที่นึงเคยได้เลย น่าจะประมาณเป็นโลพุ่นเนาะ แขนนี้นึงเข้าได้เจ้านี่ประมาณแขนนี่เลยอ่ะ หัวมันยังใหญ่เลยอ่ะโอ้ยนึงแล้วสีมันออกจะเป็นแบบสีเหมือนน้ำเจ้า ยังเห็นแค่ มันดิ้นในจำเนาะแล้วก็ขึ้นมาอุ้ยเห็นเป็นปลาบู มันโน้มจำทีเดียวพุดเลยเจ้านี่ นี่ไหมนี่สองจุดศูนย์นะเจ้าสองจุดศูนย์นี่พุดเลยเนาะ น่าจะสองจุดศูนย์ ย่อหญิงพุดเลยเจ้า มันแห้งเยอะเนาะ ขอตัวใหญ่ๆเข้าหัวสักช็อตเหรอ ปลาน้อยนักเจ้าเนี่ยแต่ยังนึงเจ้ายอใหญ่เนาะ ปลาตัวน้อยเยอะเจ้า ขอถ่ายคลิปเข้ามกะ เมื่อกี้บัถ่ายปลาสร้อยเข้ากำห้าเจ้านี่ เอาใหม่ โอ้ยกี่ตัว ปลาเนื้อนวลแต่มันบ่โดดที่เจ้านี่ ปลาเนื้อนวลกับปลาตองเจ้า วันนี้นึงได้ปลาตองหลายเจ้านี่สามตัวละนี่ตัวที่สี่เจ้า ตัวนี้มันปอใหญ่ แต่ปลาสร้อยตัวใหญ่ ปลาตองคือปลานี่ นี่เนาะ นี่ตัวน้อยสุดเจ้านี่อีนึงได้สามตัวละตัวใหญ่อยู่ ปลาเนื้อนวลเหมือนเดิม โอ้เหลือกับตัวน้อย ทำไมถ่ายคลิปมันเป็นแบบนี้อ่ะ เอออีกอะโดดแฮม โดดอีก โอ้ยโดดอีกก็ออกแต่ หลอดเนี่ยตัวเท่านี้ ยังชั่วช็อตนี้ เอาหอยตัว หอยเชอรี่ นี่เจ้า หอยเชอรี่เนาะอยู่นึงเก็บ เยอะแล้วเจ้านี่ เพื่อนน้องบ่าวมันอยากกินก้อยเจ้าก้อยหอยเชอรี่ โอ้มีอยู่ หนึ่งตัว ปลาปีก ปลาปีกตัวแรกเจ้านี่ นี่คือปลาปีก คล้ายๆปลาสไต แต่ไม่ใช่ โดดสิ น้ำโดดแดดนี่เหรอ นี่คือปลาแก้วหนักขนาด ปลาสร้อยสองตัวเจ้า ช่วงนี้นี่น้ำน้ำมะบ่ค่อยมีป่าเจ้า คนเปิ่นส่วนมากจะไปตกป่ากันเนาะจอมเบ็ดเจ้านี่ อีกนึงว่าเดี๋ยวอีกนึงมีเหยื่ออีกนึงจะไปทำคลิปตกป่าผ่องดีกว่าเนาะ หาที่จอมเบ็ดดีกว่าเจ้า อีกนึงก็เริ่มแห้งหมดแล้วเหมือนกัน ยกจำวันค่ำวันค่ำตั้งวันก็บ่ไหวแล้วเจ้า เออโดดหนึ่งอีกไก่ โดด ตัวเดียวค่ะโดดไปโดดมานี่ หนึ่งตัว แห้งเหริ่มหมดเนาะยกทุกวันเจ้า อันนี้ก็หนักขนาดแปดศอก อาจจะไปทำคลิปจอมเบ็ดของเนาะ โอ้ยอีกหนึ่งตัว หัวขำ มาได้กำตัวอีนี่โอ้ยอุตส่าห์ทำคลิปอ่ะกำห้าอย่างตะกี้ไม่ไหนหมด มาได้ช็อตเด็ดเลยเจ้านี่ นี่อุตส่าห์มีป่าใหญ่มาเข้าจำเนาะซ่อมมาได้ช็อตเด็ดถึงเจ้า โอ้คุณเห็นเหรอ โอ้ตัวน้อยเจ้าหลอดหมด ตัวพ่อใหญ่ เหลือตัวเดียว เหลือปลาสไตตัวเดียวเจ้า นี่ โอ้นี่อยู่ อีกอะ ปลาปีกเจ้านี่ ตั้งแต่เจ้ามาบ่ได้เลยเนาะปลาเนี่ย นี่ได้ตัวที่สองแล้วเจ้า โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปยังมดไปยังมดตัวน้อยๆก็ ก็ได้อยู่ตัวนึง โอ้ไปโดดอย่างปุ่นเออ โดดโตตัดหลังใหญ่ขนาด ทำไมหน้าแดงอย่างนี้ล่ะคะ มันมีร่องรอยโดนปลาใหญ่ตอดมาเจ้านี่ โอ้ดูตัวน้อยนะขนาด ตัวเล็กตัวน้อยเยอะมาก เหลือกับปลาแก้วกับปลาสไต ปลาสร้อยน้อยไปเห็นเซ็ตหมดแล้วเจ้า ย่ออยู่หนึ่งตาห่างเนาะ ถึงถึงที่ก็ตึกเอามันเจ้านี่ ไว้ให้มันไปใหญ่ก่อนแล้วก็มาข่อยมาเสาะวันหน้าเจ้า <laughs> เจ๊เจ้า